คือการตามบรรลุความจริงตรงเนี้ยความจริงอันสูงสุดก็คือนิพพานการที่บุคคลนั้นจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ก็คือเข้าสู่นิพพานเนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนนี้อันนี้พระองค์เรียกว่าการตามบรรลุถึงซึ่งความจริงนะ แต่ขั้นตอนมันก็จะต้องมีขั้นแรกก่อนขั้นแรกเราต้องตามรักษาก่อน บางทีสิ่งที่เราเชื่อเราชอบใจ ฟังตามกันมา การตึกตามอาการ ก็คือการตึกตามอาการหมายถึงว่า เมื่อผัสสะเราไปกระทบอะ ไม่ว่าจะเป็นทางตาหรือทางหูหรือว่าเรารู้สึกเอง ก็เราก็นึกไปตามอาการของเราเองแล้วมันก็อันที่ห้าคือทนต่อการเพ่งด้วยทิฏฐิมันตรงกับความคิดของเรา คือเราจะฟันธงไปแล้วมันมันต้องเป็นอย่างเงี้ยอย่างอื่นไม่ใช่ พระองค์ถึงตรัสไว้กับพระราชวาชะ พระองค์ตรัสไว้กับพระราชวาชะว่าพระราชวาชะ บุรุษผู้รู้ เมื่อจะตามรักษาความจริง ไม่ควรจะถึงความตกลงใจ ในข้อนั้นโดยส่วนเดียวว่า อย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่า อันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการตามรักษาความจริง แต่ถ้า บุคคลนั้นอาศัยห้าอาการเนี้ยก็คือความเชื่อความชอบใจ การฟังตามกันมาการตรึกตามอาการและการทนต่อการเพ่งด้วยทิฏฐิเนี่ย และเขาเชื่อไปอย่างนั้นเลย อันนี้ไม่ชื่อว่าเป็นการตามรักษาความจริง แม้แต่กระทั่งคำสอนของพระองค์เนี่ย ก็สามารถตรวจสอบได้ที่เราได้ยินมาพุทธวจนะนี่แหละ ก็ใช้หลักตรงนี้ ฟังมาก็อย่าเพิ่งเชื่อ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ ตรวจสอบก่อน บางทีหนังสือเขาอาจจะแปลผิดก็ได้แปลตกไปก็ได้การตีความของอรรถกถาจารย์อาจจะผิดเพี้ยนไปก็ได้ ทีนี้สิ่งที่จะทำให้เราพิสูจน์ได้คืออะไร คือขั้นที่สองคือการตามรู้ความจริง การตามรู้ความจริง ข้อที่สองเนี่ย หรือว่าสัจจานุโพโทเนี่ย ตัวแปรสำคัญคือสัปปุริสะ สัปปุริสะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้บุคคลนั้นตามรู้ความจริงได้ ถ้าไม่ครบสัปปุริสะ การตามรู้ความจริงก็จะไม่เกิดขึ้น ไม่ต้องพูดถึงการตามบรรลุเลย ทีนี้เราจะมีหลักการยังไงเราถึงจะรู้ว่าคนคนนี้เป็นสัปปุริสะหรือไม่ใช่สัปปุริสะ พันเตเห็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของศีล การที่บุคคลนั้นจะเห็นสัปปุริสะได้ต้องมีปัญญา ทำอย่างไรถึงจะมีปัญญาได้ ก็มาดูพระสูตรนี้ พราหมณ์ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น ข้อนั้นเป็นอย่างนั้นแหละพราหมณ์ ศีลย่อมชำระปัญญาให้บริสุทธิ์ และปัญญาเล่าก็ชำระศีลให้บริสุทธิ์เหมือนกัน ศีลอยู่ที่ใดปัญญาอยู่ที่นั้น ปัญญาอยู่ที่ใดศีลอยู่ที่นั้น ผู้มีศีลก็มีปัญญา ผู้มีปัญญาก็มีศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมกล่าวถึงศีลและปัญญาว่าเป็นของเลิศในโลก พราหมณ์เปรียบเหมือนคนล้างมือด้วยมือ หรือล้างเท้าด้วยเท้าฉันใด ศีลย่อมชำระปัญญาให้บริสุทธิ์ และปัญญาเล่าก็ชำระศีลให้บริสุทธิ์เหมือนกัน ศีลอยู่ที่ใดปัญญาอยู่ที่นั้น ปัญญาอยู่ที่ใดศีลอยู่ที่นั้น ผู้มีศีลก็มีปัญญา ผู้มีปัญญาก็มีศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมกล่าวถึงศีลและปัญญาว่าเป็นของเลิศในโลกก็ฉันนั้น พระสูตรนี้ก็จะเป็นพระสูตรที่บอกชัดเจนว่าทำอย่างไรเราถึงจะมีปัญญาได้ ก็คือมีศีลนั่นเอง เมื่อมีศีลแล้วก็มีปัญญา เมื่อมีปัญญาก็จะสามารถพิจารณาตัวบุคคลได้ ก็คือสัพพุริสะ เห็นปะขั้นตอนมันมีอยู่ คือขั้นตอนการที่จะพิจารณาตัวสัพพุริสะเนี่ย ในเบื้องต้นก็คือพิจารณาโลภะ โทสะโมหะ ก็คือความโลภ ความโกรธความหลง ว่ามีอยู่ในตัวบุคคลผู้แสดงธรรมไหม เมื่อท่านมีอยู่แล้วเนี่ย จะแสดงสิ่งที่ไม่ถูกต้องออกมา คือเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น จะเป็นผู้ชักชวนไปในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นไปเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนาน อีกอย่างหนึ่งก็คือกายสมาจารกับวจีสมาจารของท่าน บริสุทธิ์หรือยัง คือเรื่องของศีล อันนี้คือตัวพิสูจน์ ก่อนที่เราจะปลูกฝังศรัทธาลงไป ก็คือศรัทธา แล้วเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ เงี่ยโสตลงฟังธรรมแล้วก็ทรงไว้ซึ่งธรรม พอทรงไว้แล้วก็ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรม ว่าสิ่งที่ท่านนำมาบอกเนี่ย มันถูกหรือมันผิดอย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นผลมาจากปัญญาอยู่ดี เมื่อเป็นธรรมะที่แท้จริงเนี่ยมันคือสัจจะอยู่แล้ว ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ เมื่อธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพิสูจน์แล้วก็จะเกิดฉันทะขึ้นมาความพอใจ เกิดอุตสาหะความพยายาม เมื่อเกิดความพยายามแล้วจะเกิดตุลนาขึ้นมาเกิดการเทียบเคียง เทียบเคียงด้วยปัญญานะ ไม่ใช่เทียบเคียงด้วยความคิด หรือว่าพิจารณาความสมดุลนั่นเองแห่งธรรม แล้วก็เกิดประธานังขึ้นมาคือปรารภความเพียร แล้วถ้าทำสิบสองขั้นตอนนี้มากๆเนี่ย ก็จะกระทำให้แจ้งซึ่งความจริงอันสูงสุดด้วยกายด้วย แล้วเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาด้วย นี่คือขั้นตอนของการตามรู้ความจริง แล้วถ้าทำสิบสองขั้นตอนมากๆเนี่ย บุคคลนั้นก็จะตามบรรลุถึงซึ่งความจริงได้ เหตุปัจจัยภายในก็คือศีลของตัวบุคคลนั่นเอง เหตุปัจจัยในภายนอกคือได้เห็นสัพปุริสะหรือเปล่า ได้ฟังธรรมของสัพปุริสะหรือเปล่า ฉลาดในธรรมของสัพปุริสะหรือเปล่า ถูกแนะนำดีในธรรมของสัพปุริสะหรือเปล่า มันมีทั้งเหตุปัจจัยภายในและภายนอกนะ เหตุปัจจัยภายในก็คือตัวบุคคลนั่นแหละต้องมีศีล เหตุปัจจัยในภายนอกก็ต้องคบสัพปุริสะ การจะคบสัพปุริสะได้ก็ต้องมีปัญญา ไม่เช่นนั้นจะมองไม่ออก ที่เราเคยได้ยินมาเนี่ย สิบสองขั้นตอนเนี่ยเหมือนง่ายเนาะ คืออยู่ดีๆยกขึ้นมาเลย โดยที่ไม่พิจารณาเลยว่าธรรมะก่อนหน้านี้มันคืออะไร ก่อนที่มันจะเกิดสิบสองขั้นตอนนี้ขึ้นมา คืออยู่ดีตัดมาเลยศรัทธาเลย โดยไม่อธิบายให้ฟังว่าก่อนศรัทธาเกิดมันคืออะไร ตรงนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลยนะ ภันเตจะเน้นตลอดอะคนที่มาฟังธรรมกับภันเตเนี่ยต้องตรวจ ต้องตรวจนะ อย่าเพิ่งเชื่อ ถึงแม้สิ่งที่ภันเตบอกไปเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อ แต่ทีนี้มันก็อยู่ที่กำลังของคนนะว่าจะตรวจสอบหรือเปล่าหรือว่าก็แค่ฟัง ในกาลามสูตรเนี่ยพระองค์ก็ตรัสไว้แล้วตรัสไว้กับชาวบ้านกาลามโคต ก็สมัยก่อนก็เกิดปัญหานี้เหมือนกัน มันมีชาวบ้านเกสะปุตตนิคม หมู่บ้านนั้นอาจจะมีตระกูลกาลามะเขาเรียกกาลามโคต ก็จะมีเจ้าลัทธิต่างๆเนี่ยไปแสดงธรรมของฉันก็ดีของฉันก็ดีของฉันก็ดี เขาก็งงเอ๊ะเขาจะเชื่อใครดีอะ ต่างคนต่างบอกว่าของเขาดีหมด กาลามะเขาก็เลยมาถามพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสสอนเนี่ย เรื่องของศีลสี่ข้อ พระองค์ไม่ได้บอกนะว่าให้มาเชื่อคำของพระองค์ พระองค์ก็จะมีหลักการสอนว่า ถามกาลามะก่อนกาลามะ การฆ่าดีไหม กาลามะก็บอกตอบว่ามันก็ไม่ดีอ่ะถูกไหม ขโมยดีไหม ไม่ดี ล่วงเกินภรรยาผู้อื่นดีไหม ก็ไม่ดี พูดเท็จดีไหม กาลามะก็ตอบว่ามันไม่ดีหมดแหละ เมื่อใดท่านรู้ธรรมเหล่านี้ด้วยตนเองนะ รู้ด้วยตนเองการจะรู้ด้วยตนเองคือต้องปฏิบัติก่อนถูกไหม ว่าธรรมเหล่านี้มีโทษเป็นอกุศล ท่านควรละธรรมเหล่านั้นเสีย เห็นไหม ละมันทิ้งไปซะ แต่ถ้าตรงข้ามกันไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ล่วงเกินภรรยาผู้อื่นไม่พูดเท็จดีไหมดี อ่ะถ้าอันไหนดีทำก็ท่านรู้ด้วยตนเองแล้วนี่ถูกไหม ว่ามันดีก็ทำไปสิ แล้วก็พระองค์ก็ตัดสิบข้อเนี้ยอย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าฟังตามๆกันมา ตรวจสอบด้วยตัวเอง เนี่ยคือการตามรักษาความจริงละ แล้วก็กระทำตามๆกันมา เล่าลือกันอยู่ มีที่อ้างในปิฎก อยู่ในพระไตรปิฎกก็อย่าเพิ่งเชื่อ มันอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้ เพราะเราจะสังเกตเห็นดูเวลาภันเตโชว์ ภาษาไทยกับบาลีใช่ไหมก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันผิดบางทีอ่ะ ใช่ไหม ถ้าคนมาศึกษาจะรู้ แม้มีที่อ้างในปิฎกก็อย่าเพิ่งเชื่อ การใช้เหตุผลทางตรรกะคาดคะเนการใช้เหตุผลทางนัยสันนิษฐาน การตึกตามอาการการทนต่อการเพ่งแห่งทิฏฐิแล้วก็ฟังดูน่าเชื่อนะ อันสุดท้ายเนี่ย สมณะผู้ผู้เป็นครูของตน คืออย่างน้อยเนี่ยความเชื่อเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นก่อนเป็นอันดับแรกถูกไหม พอเชื่อปุ๊บคำพูดของคนนี้ดีนะลอง ลองเอาคำพูดของเขาเนี่ยมาพิสูจน์ ว่ามันตรงจริงไหม ไม่ใช่หัวปักหัวปามเชื่อไปเลย โดยไม่พิสูจน์อะไรเลย ถึงแม้คำของพระเจ้าก็ต้องพิสูจน์ อันนี้คือหลักกาลามสูตร แล้วเราจะตามบรรลุถึงซึ่งความจริงได้ อันนี้คือหลัก ตรวจสอบได้เลย แล้วมันก็จะมาเข้าการตามรักษาความจริงตรงนี้ บุรุษผู้รู้เมื่อจะตามรักษาความจริง ไม่ควรจะถึงความตกลงใจในข้อนั้นโดยส่วนเดียวว่าอย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่า สิ่งที่มันเตแสดงตลอดเนี่ยมันก็คือความจริงอ่ะ อ่ะอย่างความอาลัยเนี่ย คือเข้าใจพวกเราคือมันต้องข่มจิตมากอ่ะ บางคนก็เข้าใจว่ามันคือความจริง พอเขารู้ว่ามันเป็นความจริงเขาก็เร่งรีบปฏิบัติอย่างเงี้ยดี แต่ถ้าบางคนรู้แล้วมันคือความจริงมันยากไม่เอาอะ ถอยดีกว่า อ่ะอย่างเงี้ย คือความจริงมันก็คือความจริงอ่ะความจริงมันก็คือสัจจะ มันก็คือนิพพาน ยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยมันคือความจริง ถ้าบุคคลนั้นประสงค์ที่จะไม่เกิดอีกต่อไปมันต้องทิ้งทุกอย่างอ่ะ เริ่มต้นจากทำไมพันเตถึงเอาพระสูตรนั้นมาติดไว้ข้างหลังละกองโภคะละวงญาติเนี่ย ขนาดในคิลายนสูตรที่อ่านให้ฟัง อุบาสกผู้มีปัญญาไปเตือนอุบาสกผู้มีปัญญาเห็นไหม เขายังถามเลยว่าท่านละความห่วงใยในมารดาบิดาได้หรือยัง อุบาสกคนนั้นเขาตอบว่าเขายังละไม่ได้ใช่ไหม แล้วอุบาสกผู้มีปัญญาเขาก็ตอบว่า ถึงแม้ท่านจะห่วงหรือไม่ห่วงยังไงท่านก็ตายถูกไหม แล้วจะห่วงไปทำอะไร อ่ะอย่างเงี้ยแต่ณขณะนั้นต้องคนมีปัญญานะถึงจะเห็น ถ้าคนไม่มีปัญญาพูดยังไงก็ไม่เข้าใจ นี่แหละคือสัจจะคือความเป็นจริง บางทีเราชอบไปติดปัญญาทางโลกไง แต่จริงๆถ้าเราไม่มีศีลเราก็ไม่มีปัญญานะ มันไม่ใช่ปัญญาทางธรรมนะ
ขอโอกาสครับคือตอนหลังที่มาเริ่มใหม่เนี่ยครับคือมีความเข้าใจว่าคำว่าผู้มีศีลก็มีปัญญาผู้มีปัญญาก็มีศีลเนี่ย ผมเข้าใจปัญญาตรงเนี้ยได้ชัดเจนเลยว่า พุทธเจ้ากำลังบอกว่าปัญญาตรงเนี้ยคือปัญญาที่จะทำให้คุณรักษาศีลเมื่อคุณรักษาศีลคุณก็จะไปต่อได้
คือนึกถึงเรื่องทุกข์ได้ไหมที่มันเตเคยแสดงไปทุกข์สามลักษณะ ส่วนใหญ่คนทั่วไปก็จะรู้จักทุกข์กายทุกข์ใจไง ทุกศาสนารู้จักหมดถูกไหม แต่พอมาพูดถึงทุกข์เพราะปรุงแต่งทุกข์เพราะแปรปรวนไม่ค่อยมีใครรู้จัก เหมือนกันปัญญาก็เหมือนกันคืออันนี้เรียกว่าพยัญชนะตรงกันแต่อรรถะต่างกัน
ขอโอกาสครับผมได้มีโอกาสเอาไปอธิบายแต่อธิบายเพื่อนง่ายๆนะครับว่า ผู้มีศีลก็มีปัญญาผู้มีปัญญาก็มีศีลผมก็บอกไว้นี้ว่าศีลห้าเนี่ยก็รู้ว่ามันมีวิบากกรรมเนี่ยถ้าผิดศีลมีวิบากยังไงไปนรกก็แค่เนี้ย แล้วจะรักษาหรือจะผิดอ่ะ
เออ
เอาแค่เนี้ยถามแค่เนี้ยอ้าวถ้าผิดก็ต้องรับผลไปนรกเนี่ย
ใช่
คุณก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณผิดคุณต้องมีวิบากแบบเนี้ย
เออ ใช่อืม
แล้วทำไมคุณผิดอ่ะอย่างนี้คุณถามตัวคุณเองนะคุณมีปัญญาหรือเปล่าว่าคุณเลือกทางที่เกิดวิบากกับตัวเองอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆแค่นี้ห้าข้อเนี่ยมันมีวิบาก
ใช่ เออ อย่างที่บอกอ่ะคือคนส่วนมากก็จะ รู้จักแค่ปัญญาแบบโลกโลกต้องมีความรู้เยอะต้องวิเคราะห์เก่ง อ่าต้องมีหลักการต้องมีไหวพริบ อันนี้คือมันคือปัญญาทางโลก แต่ปัญญาทางธรรมเนี่ยขั้นแรกต้องมีศีล ขั้นที่สองที่มันมองเห็นคือต้องละนิวรณ์ห้าได้ ปัญญาอันดับที่สามคือปัญญาสูงสุดคือเห็นอริยสัจสี่ มันจะเป็นลำดับอย่างนี้
ขอโอกาสครับแล้วผมก็คิดเอาเองนะครับมันมีความแวดล้อมของการรักษาศีลอีกถ้าเราอยู่ทางโลกเราต้องพยายามหลบหลีกทุกอย่างเพื่อให้ศีลเราบริสุทธิ์เนี่ยก็ปัญญาเหมือนกันคือทำยังไงก็ได้ให้ศีลคุณบริสุทธิ์อ่ะเพราะคุณรู้แล้วนี่ว่าถ้าคุณผิดศีลน่ะผลเกิดกับคุณแน่
ใช่
ยังไงก็แล้วแต่เกิดแน่พุทธเจ้ายังเกิดเลยพุทธเจ้าผิดศีลอะไรมารับหมดทุกอย่างแล้วคุณจะรอดได้ยังไง
อืม ใช่ อืม
ถ้าในเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วเนี่ยคุณก็ต้องใช้ปัญญาคุณทุกอย่างอ่ะเพื่อหลบหลีกให้เรารักษาศีลให้ได้
ขอโอกาสค่ะภันเต ในกรณีของผู้ที่กล่าวถึงผู้มีศีลในทางที่ไม่ดี คือครั้งแรกอาจจะเป็นความคิดนะคะ ที่โยมรู้สึกว่าถ้าเขาคิดในทางที่ไม่ดี แต่ว่าไม่ถึงกับเปล่งวาจา หรือว่า คิดแล้วเปล่งวาจาด้วย
สองต่อเลยกรรมทางใจหนักที่สุด
ค่ะ คือบางทีบางทีโยมมองว่า ลักษณะของ ของความคิดของของคนที่เขาไม่ศรัทธาเนี่ยค่ะ
อ่า
บางทีเขาอาจจะไม่ไม่เปล่งวาจาออกมา แต่กิริยาท่าทางเขามันก็ทำให้เราสัมผัสได้ว่าเขาไม่เชื่อเขาไม่ศรัทธา
อ่าอ่าใช่
แต่พอถ้าเขาเปล่งวาจาด้วยออกมาตามความคิด
โดนสองต่อเลย อ่าผิดทางใจด้วยแล้วก็ทางวาจาด้วย
ก็ถือว่าเป็นกรรมหนักของเขาไปทันทีเลยใช่ไหมคะ
อ่าก็เรื่องของกรรมละ
ค่ะ
คือ อัคนาสูตรไง บุคคลนั้นก็ถึงนรก เดรัจฉานเปรต แล้วก็เป็นมนุษย์อีกสี่จำพวก อีกสี่จำพวกเลยนะที่เป็นมนุษย์ แต่ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ ก็คือเป็นคนบ้าใบ้ปัญญาทรามไม่รู้ดีรู้ชอบ เหมือนกันคนบางคนเขาก็ไม่รู้เรื่องไง การเกี่ยวข้องกับผู้มีศีลเนี่ย วันนั้นอ่านให้ฟังแล้วทหารสูตร อย่าดูหมิ่นภิกขุผู้ยังเยาว์วัยอยู่อายุน้อย ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลมาบอกพระเจ้าไง ว่าทำไมพระเจ้ากล้าปฏิญาณตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าได้ยังไง ศาสนาอื่นเนี่ยเขามีอายุเจ็ดสิบแปดสิบ เขายังไม่กล้าปฏิญาณเลยว่าเป็นพระพุทธเจ้า อันนี้คือคนมองสภาวะภายนอกไง ไม่ได้มองสภาวะธรรมอันนี้ก็มันก็เป็นกรรมของเขา คือเจอพระเจ้าแล้ว ก็สร้างกรรมไม่ดีกันต่อไปอ่ะ โอกาสที่เขาจะหลุดพ้นมันก็ยืดออกไป เพราะว่าเขามาเจอคนมีศีลแล้วมาเจอสัพพุริสะแล้ว แต่เขาประพฤติกรรมทางกายวาจาใจไม่ดี มันก็เป็นกรรมหนักสำหรับเขาอ่ะ คือถ้าอยู่กับคนมีศีล อยู่กับสาวกของตถาคตแล้วเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องดีมันก็ดี ถ้าเกี่ยวข้องไม่ดีมันก็กรรมของเขาเอง เพราะว่าเขาไม่มีปัญญาเอง ที่จะพิจารณาตัวบุคคลถูกไหม ทำไมถึงไม่มีปัญญาก็เขาไม่มีศีลไง ก็กลับไปที่ศีลอีก คือเขามองคนไม่ออก คือเหตุปัจจัยของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน อย่างที่พระองค์ตรัสไว้เรื่องของเอ่อ การกำเนิดในผู้รังเกียจด้วยโคตรเหล่าใด กษัตริย์เป็นผู้ประเสริฐสูงสุด กษัตริย์เนี่ยสูงที่สุดในหมู่มนุษย์ละ ในความประเสริฐที่สุดนั้น ผู้ถึงพร้อมด้วยความประพฤติซึ่งวิชา ประเสริฐที่สุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ อรหันต์ทั้งหลายเนี่ย เลิศกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอีก แต่ ถ้าคนไม่มีศีลไม่มีธรรมเขาจะมองไม่ออกไง ว่าคนคนนี้เป็นสัพพุริสะหรืออสัพพุริสะ มันแน่นอนอยู่แล้วที่พระองค์ตรัสไว้กับพราหมณ์ ข้อที่อสัพพุริสะ จะพึงรู้สัพพุริสะว่าท่านผู้นี้เป็นสัพพุริสะ ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสที่จะมีได้ เขาจะมองไม่ออก เหมือนอุปการชีวกทำไมเจอผู้เจ้าครั้งแรกแลบลิ้นใส่ แทนที่จะได้ฟังธรรมบรรลุธรรมเห็นไหมกลับกลายมาแลบลิ้นใส่ อันนี้ขนาดพระพุทธเจ้านะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงสาวกของพระเจ้าเลย มันเป็นกรรมของแต่ละคนอะ ที่เขาสร้างกรรมแบบนั้นมา อย่างที่พระเตบอกถ้าเกี่ยวข้องดีก็ดีไป ถ้าเกี่ยวข้องไม่ดีก็ กรรมหนักต่อไป อีกมุมนึงที่มองเห็น ถ้าคนไปเจอสัพพุริสะแล้วเนี่ย ดูอย่างพระราชวาชะใช่ไหมไปด่าผู้เจ้าว่าคนโล้นคนถ่อย หยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะโล้น หยุดที่นั่นแหละคนถ่อย พอพระเจ้าแสดงธรรมเขาก็สามารถเป็นอรหันต์ได้เห็นไหม มันอยู่ที่ตัวบุคคลนั้นว่าคุณจะกลับหรือเปล่า กลับณปัจจุบันเนี่ย พอรู้แล้วเปลี่ยนเลย ศรัทธาปฏิบัติ แต่อีกคนนึงไม่เชื่อไม่ศรัทธายังไงก็ไม่ศรัทธาอยู่อย่างนั้นแหละ แถมซ้ำจะทำกรรมหนักขึ้นอีก อันนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้ว แต่เห็นเป็นสองมุมนะ แต่ถ้าคนได้ยินได้ฟังแล้ว กลัวต่อบาปกรรมที่มันจะเกิดขึ้นกลับตัวกลับใจสิ ปฏิบัติซะ ไอ้ที่ด่าว่ามาเนี่ยถ้าหลุดพ้นเป็นอรหันต์แล้วเนี่ยไม่นับละโมฆะ ถ้าเป็นอรหันต์แล้วอะไรต่างๆกรรมดับไปแล้วโละหมดทุกอย่าง ขนาดคนด่าพระเจ้ายังเป็นอรหันต์ได้คิดดูสิ อันนั้นคือเขากลับไงเห็นไหม แต่ถ้าคนไม่กลับ สวนทางกันเลยนะไปรับใช้กรรมในนรกก่อน อย่างที่พระองค์อธิบายไว้ว่าคนที่ด่าบริภาษสาวกของตถาคตเนี่ย ก็จะไปรับใช้กรรมในนรกก่อน หลายแสนปีล้านปี แล้วก็พอใช้กรรมในนรกแล้วก็กลับมาใช้เศษกรรมที่ภพมนุษย์อีก อันนี้มันก็อยู่ที่ความเชื่อนะแต่ละคน อ่ะสมควรแก่เวลาเนาะ เดี๋ยวเรานั่งเจริญอานาปานสติ ในกรณีนี้ ไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้น มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่า หายใจออกสั้น เมื่อเธอ พิจารณาเห็น เพียงแต่ความบริสุทธิ์ พิจารณาเห็นเพียงแต่การหลุด จากอกุศลธรรมอันเป็นบาป ทั้งหลายทั้งปวงนี้ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อปราโมทย์แล้ว ปีติย่อมเกิด เมื่อใจปีติ กายย่อมสงบ เมื่อกายสงบ ย่อมรู้สึกถึงสุข เมื่อมีสุข จิตย่อมตั้งมั่น เธอนั้น มีจิตประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ ทิศที่สองก็อย่างนั้น ทิศที่สามก็อย่างนั้น ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น แผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้น โดยประการทั้งปวง ในที่ทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และโดยกว้าง มีจิตประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาอันกว้างขวาง ถึงแล้วซึ่งความเป็นใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่